สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับเทคนิคในการขึ้น rank Legend 1,000 แต้มแบบชิวๆสำหรับพี่ พี่จะมาบอกว่าวันนี้ทำยังไง พี่ถึงโหดขนาดนี้ พี่ถึงขึ้นมา rank Legend 900 กว่าแต้ม แล้ววันนี้พี่จะไป1,000 แต้มใน stream แต่ว่าตอนนี้พี่มาอัดคลิปก่อนประมาณ2 ทุ่มกว่า พี่จะไป1,000 แต้มวันนี้แล้วพี่มีเทคนิคพิเศษ เดี๋ยวพี่จะมาบอก ตอนนี้กดหาห้องไปก่อน เทคนิคพิเศษของพี่น่ะเหรอ บอกไปเดี๋ยวพวกมึงจะอึ้ง อ่ะ เจอห้องแล้วตาแรก อ่ะ เทคนิคที่ผมจะบอกทุกคนวันนี้ก็คือ นี่เลยครับ นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม
What the fuck?
รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ เหยียบขี้มาด้วยเหม็น วันนี้ผมใส่ ปกติที่ผมเล่นใส่รองเท้าแตะเล่นก็เลยขึ้นมา1,000 แต้มได้ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูว่าโหดขนาดไหนเป็นไง
Okay.
อันนี้คือแบบเอาไว้กันชนไง เวลามีใครมาชนใช่ไหมด้านซ้ายนี่มันจะกันได้เห็นปะแต่ที่ผมไม่ใส่ด้านนี้เพราะว่ามันติดสาย เห็นสายปะ มันติดแล้วมันเล่นไม่ได้ ก็เลยไม่ใส่ น่ะ เห็นปะ สายหลุด ตัวจริงตัวปลอมไม่รู้ แต่ตอนนี้ ไปก่อนละ เอาไอเสียพลาด เดี๋ยวรู้ว่าตัวจริงตัวปลอมหรือเปล่า เฮ้ย ไป โอ้ตึงอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เล่นไม่ถนัดเลย เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ถนัด ถนัดโคตรถนัดเลย เนี่ยแหละเทคนิคผม เห็นป่ะผมไม่โดนชนเลย เทคนิคผมเลยเนี่ย ของจริง น้องๆหนูๆคนไหนไม่เชื่อก็ไปหัดลองทำดูได้ เทคนิคนี้พี่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน ที่นี่ที่แรก และก็ที่เดียว ใน stream ผมก็จะไม่บอก ผมจะบอกแค่ในนี้ และทุกคนที่รู้เทคนิคนี้จะรู้วันสงกรานต์ เพราะคลิปนี้ผมลงวันสงกรานต์ เพราะฉะนั้นผมก็ Happy New Year ด้วยทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ สุขสันต์วันสงกรานต์ และตาแรกก็ที่3ไง ที่3ไปดิ เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้แต้มแล้ว เพราะเรามีโล่พิเศษ เป็นโล่รองเท้าอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย เวน เอ้า รองเท้าเหี้ยอะไรวะ เวน Made in Thailand อ๋อ อันนี้เป็นรองเท้า Made in Thailand เห็นปะ นี่ผลิตที่ประเทศไทย รองเท้าคนไทยเหยียบขี้มาด้วย โอเค เจอห้องและตาที่สองค่ะ ตานี้บอกเลย ของจริง น้องๆก็รู้แล้วนะ เทคนิคความโหดของพี่คืออะไร เพราะงั้นก็เอาไปเล่นตามได้ เจอน้องในขับตัวเอง มา พี่จะโชว์ศักยภาพ Legend 900 แต้มให้ดูซะหน่อย มาครับผม
Okay.
2 1 Snap Drift ไปก่อนแล้วจังหวะเนี้ย ตึงนะ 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 โอ้เลี้ยงบูติดอะ เอ้ยที่หนึ่งตึงนะ ปึ๊บ ทำอะไรผมไม่ได้อะผมมีรองเท้า เฮ้ย โอ้ มองท่อไม่มองทาง ทรงแบบนี้ฟุตบาทต้องการตัว ไป ตาม CWW CWW อีกที CWW ไปอ้าวมีคนล่วง สวย เลี้ยงบูทได้เปล่า อ้าวไม่ติด สามบูทไปเลย จังหวะนี้ ตามมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วสวัสดีจ้า ฟุตบาทต้องการตัวหรือเปล่า อ้าฮ่ากูนี่แหละ ฟุตบาทต้องการตัวกู โอ้ว่านะ เกินไป โอ้รองเท้ามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่อยากได้นะครับ รองเท้าอะไรเนี่ย เวน ก็อย่าลืมไปซื้อได้ที่ตลาดนัดเลียบด่วน นะ250 บาท
A few moments later.
โอเค เจอห้องละตาที่3เอ้ยเราจะแบนอะไรดีไม่แบนอะเล่นได้ทุกด่านแหละ ก็จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะลงวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ก็จะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันทุกคนเฮ้ย ดากอนเกตเดินทางปลอดภัยใส่แมสด้วยนะครับส่วนผม จะไปตราด ไปเกาะช้าง ฮ่าจะไปลอดใต้ท้องช้างสักหน่อยไม่รู้ว่าเกาะช้างมีช้างหรือเปล่า ก็อยากรู้เหมือนกันฮ่า ตาสุดท้ายกับรองเท้าแตะคู่ใจ ฮ่า ใครคิดว่าเล่นง่ายก็ลองไปเล่นดูละกัน ถ้าใครเล่นแล้วเป็นยังไงก็ inbox มาบอกด้วย 3 2 1 snap dip สวย โทษทีรถพี่โกง เฮ้ย CWW ไป ตอนนี้นำอยู่ที่1เกมตึงแค่ไหนก็เอาพี่ไม่อยู่อะครับน้อง เพราะว่าพี่ใส่รองเท้าแตะคู่ใจมา ก็ใจเป้า เฮ้ยที่สองอย่าเม้มปากเลยที่สองอ่ะเอ้ย จะจริงจังมาไหนที่สอง โอ้ย super overdrift ไปดิ CWW ไปดิ เอาพี่ไม่ลงอ่ะครับ สายหลุด ถึงกับสายหลุด โอ้ โอ้ เอาพี่ไม่ลง พี่บอกแล้วรองเท้าวากันด้าฮ่า พอถอดแค่นี้เราใส่แค่ตอนเล่นเฉยๆพอนะ อย่าใส่เยอะ รู้ปะ เว้ย ที่หนึ่งอะครับผม พี่บอกละ เอาพี่ไม่ลง 956 แต้ม สวย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปใช้รองเท้าเล่นเกมฮะ ก็ผมเห็นดราม่านะทุกคนตอนนี้มันกำลังมีดราม่าอยู่ที่มันด่าว่ารองเท้าแตะนู่นนี่นั่น แล้วแบบอยากแต่มันไม่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันคือมันบอกว่า ถ้าเห็นคนใส่รองเท้าแตะเนี่ย มันจะกระโดดถีบขาคู่เลย เออ กูก็เลยอยากโดนมานะ ขอสักทีนะ เออ วันนี้ก็เลยมาเล่นแบบใส่รองเท้าแตะที่มืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มันเป็นการแสดงนะทุกคน อย่าไปคิดเยอะนะ ไอ้เหี้ยพวกมึงก็อย่าไปหาทำตาม รู้ป่ะ ถ้าใครทำตามแล้วกูจะยิงหัวให้ โอเคป่ะ ดูปืนด้วยนะ เออ ไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม happy วันปีใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์นะ พอแล้วไม่รู้กูพูดอะไรนักหนา บ๊ายบาย สวัสดีครับ